เคยแบบว่า หิวอะไรแล้วออกไปไหนไม่ได้ไหม เราก็จะมาดูแบบในห้องของเราเว้ยว่าในห้องของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะซื้ออะไรมาบ้างซื้ออะไรมาตุนเราก็ไปเจอไอ้ตัวนี้ ฟันโอ มันคืออ่าแครกเกอร์ butter เนาะอ่ะอันนี้นะแล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็อันนี้ นะคะ เราเรียกอาหารนกอะ <laughs> เอาไว้กินแบบว่าเวลาเราหิวกินกับนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เราจะมาทำแครกเกอร์กันแล้วก็แบบใส่ถ้วยไว้อย่างเงี้ย นะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นช่องฟรีซเผื่อแบบ
เห็นไหมข้างในมันก็จะแข็งอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอาออกมาประมาณมันไม่กี่ชิ้นนะ กี่ชิ้นไม่รู้อะแต่คือคือ เราจะเอาออกมาทำให้หมดเลยหมดเลยอืมเดี๋ยวเรามาทำกัน เราก็จะแบบ ก็เทใส่ถ้วย เราไม่ต้องแบบว่าใส่เนยก็ได้เนาะเห็นมีคนใส่เนยใช่ไหมแต่จริงๆถุงเดียวก็เยอะนะเนี่ย เพราะว่าการใส่เนยอะมันทำให้มันเซ็ตตัวใช่ป่ะแต่เราจะไม่ใส่เพราะไม่มี ก็มาบดอีกทีนึงไม่พอแล้ว มันก็ไม่เซ็ตตัวให้เราหรอก ก็ประมาณนี้เนาะ เอาไปกดๆมาแล้วกัน พอเสร็จแล้วเราจะเอาใส่ช่องฟรีซ แล้วก็ สรุปแล้วใส่ซองเดียว ซองเดียว แล้วก็จะมาใส่ โยเกิร์ตโยเกิร์ต ใครเป็นเหมือนเราบ้างเราชอบแบบ แล้วก็เทใส่จ้าเทใส่รอบๆเลยจ้า แล้วก็เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นปะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่อันนี้อาหาร แล้วก็โรยอีกทีนึง อุ้ย มันแบบเป็นธัญพืชนะคะเราพูดถึงเบาไปไหม
ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟิต แล้วถามว่า จะกระซิบทำไม